รู้สึกรู้สึกดีใจแล้วกัน แต่ว่าตอนแรกเมื่อเช้านี่แทบจะไม่ดีใจเลยท้องเสียมาด้วย เออมาแบบน่วมๆอ่ะเมารถมา เออได้เห็นปากซีดป่ะไม่แล้วป่วย เออแต่ดีขึ้นแล้ว
ท้องเสียท้องเสีย
พอเข้ามารับรางวัลแล้วใจชื้น
โอเคก็วันนี้ครับเราอยู่กันที่งานเอ่อ Thailand Social S Gaming Award <laughs>
อ่านโคตรดิบ
ก็ อยู่อยู่กับผมนะครับกาเซียแล้วก็กรีนวันนี้คือกรีนเนี่ยต้องบอกว่ามาเข้าชิงรางวัลเนี้ยกี่ปีละสองปีใช่ไหมแล้วก็ปีนี้ก็เป็นหนึ่งครั้งครับที่ทาง เอ เนี่ยเชิญเรามาร่วมงานนะครับก็มีเหล่าอินฟลูเอนเซอร์เซเลบริตี้นะครับของวงการอีสปอร์ตเยอะแยะมากมายเลยนะครับก็กรีนเนี่ยจัดอยู่ในหมวดของนักกีฬาอีสปอร์ตที่เป็น Survivor พี ซี นะฮะก็เดี๋ยวไปรอดูว่าบรรยากาศข้างในอะไรยังไงจะมีใครบ้างเจอใครบ้างเผื่อไปพูดคุยกันแล้วเดี๋ยวพากรีนรับรางวัลด้วย ได้หรือเปล่าจะได้หรือเปล่ายังไม่บอกแต่บอกไปแล้วหรือเปล่าวะเนี่ย <laughs> ดีใจไหมดีใจไหมเจ้าตัวดีใจไหม
อยู่แล้ว
อยู่แล้วเหรอ
เอาจริงๆมันอยู่แล้ว มันเป็นมันเป็นเขาเรียกอย่างนี้เขาเรียกว่าคนปกติคนเล่นเกมอ่ะมันก็จะไม่ได้มีรางวัลอะไรพวกนี้หรอกแต่มันพวกนี้มันเข้ามาเขาเรียกว่าทำให้ใจฟูเออเรารู้ว่าไอ้ไอ้สิ่งที่เราทำมาเนี่ยมันมีใครมองเห็นบ้างอย่างน้อยรางวัลพวกนี้มันเขาเรียกว่าเยียวยาจิตใจอ่ะเฮ้ยเหนื่อยนะแต่ก็ได้รางวัลอะไรพวกนี้
อ่า อ่าฮะ อ่าเอาจริงวงการนี้มันมันมันยากพอสมควรนะแต่ว่าพอมันมีมันก็ดีมันก็ดีกว่าไม่มีใช้คำนี้เออเพราะว่ามันมันช่วยเติมเขาเรียกอะไรพลังเราฮิวใจเราให้เราแบบเออมีความรู้สึกว่าเอออยากจะลุยอยากจะสู้ไปต่อ
ได้ จริง จริงจริง อืม หิวใจ เออใช่ประมาณนั้น
ง่ายๆก็เดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันนะครับฝากด้วย
สัญญาว่าจะสร้างรอยยิ้มให้ทุกคนอย่างนี้ตลอดไปค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ นี่คือ Q ยินดีด้วยนะครับ
ก็ฝากสนับสนุนต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ เรียนเชิญครับและคุณ อี เอส ครับ The Most Popular Battle Royale Game Player ก็เป็นรางวัลสำหรับนักกีฬา e-sport ในการแข่งขันเกมประเภท Battle Royale นะครับ ที่ได้รับความนิยมสูงสุดฮะ ผู้เข้าชิงครับ มีดังต่อไปนี้นะครับ Duckman แฮท ezqelusia และ The Cruise ครับ ซึ่งผู้ที่ได้รับรางวัล The Most Popular Battle Royale Game Player ได้แก่ ขอแสดงความยินดีกับ ezqelusia คุณวัตถุสุรภากรนิธินะครับ ขึ้นรับรางวัลครับ เชิญครับ
ครับ เอ่อก่อนอื่นเลยนะครับก็ต้องขอขอบคุณทาง เอ เอ เอส มากๆเลยนะครับแล้วก็ต้องขอบคุณทางเกม พับจี นะครับที่ให้พื้นที่ในการสร้างชื่อเสียงตรงนี้ก็ต้องยอมรับว่าตรงนี้มีผลจริงๆสำหรับเกม พับจี นะครับแล้วก็ ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับ สังกัด Attack All Around หรือทุกคนที่เคยร่วมงานกันมาเลย ที่ช่วยกันผลักดันวงการ e-sport มาโดยตลอด และสุดท้ายนี้ครับก็ต้องที่ขาดไม่ได้เลยขอบคุณแฟนคลับทุกๆคนมากๆที่คอยสร้างชื่อเสียงให้กับสตรีมเมอร์ content creator ทุกๆคนนะครับ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับพวกเรา สุดท้ายนี้ก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับ
ขอบคุณนะครับ ezqelusia สำหรับแบรนด์แล้วก็รุ่นของคีย์บอร์ด gaming ที่ได้รับความนิยมสูงสุดนะครับ และผู้ที่ได้รับรางวัลนะครับ The Most Popular Gaming Mouse นะครับ ขอแสดงความยินดีกับ Logitech G ครับ เรียนเชิญนะคุณทัศมนสุขทรัพย์นะครับ Gaming Category Manager ครับ
ไอ้กีนนี่เยอะ
วันนี้นะคะขอขอบคุณเกมเมอร์คนไทยทุกท่านเลยนะคะ ที่ก็มอบรางวัลให้ให้กับ Logitech G ในวันนี้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญไปกว่านี้ก็คือขอบคุณ เอ เอส Esport นะคะ ที่จัดงานดีๆในครั้งนี้ แล้วก็มอบรางวัลอันทรงเกียรติให้กับ Logitech G ในวันนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ
รอได้พี่
รู้สึกเป็นไงบ้างคะ
อะไรนะ
รู้สึกเป็นไงบ้างคะ กับรางวัล
รู้สึก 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 รู้สึกดีใจแล้วกัน แต่ว่าตอนแรกเมื่อเช้านี่แทบจะไม่ดีใจเลย ท้องเสียมาด้วย เออ มาแบบน่วมๆอ่ะ เมารถมา เออ ได้เห็นปากเซ่ป่ะ ไม่นะ ป่วย เออ แต่ดีขึ้นแล้ว
ท้องเสียท้องเสีย
พอเข้ามารับรางวัลแล้วใจชื้น
ว่าเลย
เอ้ยต้องได้เหรอ
ใส่เสื้อเองมาด้วยดูดิแอบใส่มาเสียดายทีมไม่ได้อะอยากได้
เอ้ยเห็นไหมแอบใส่มา โอ้เสียดายพี่เห็นแล้วพี่แบบทำไมไม่ได้วะ
ไม่เอารางวัล น้อยใจ
เดี๋ยวไปเอาของในรถด้วย
เอาออกอะไรรอดนะ
ไปเอาของใน รถ
gaming mouse Logitech G อย่าลืม
ไปเอา gaming ในรถด้วยนะ
เดี๋ยวมีเดี๋ยวมี
เต็มรถเลย
เดี๋ยวมีอะไรนะแบบเป็นฝากฝาก product ใหม่หน่อย
เอา product
ฝากฝาก
เดี๋ยวติดตามนะคะ สินค้าใหม่จาก Logitech G รับรองว่ามีเซอร์ไพรส์ให้ e-sport ได้ว้าวแน่นอนค่ะ กับ Logitech G ค่ะ คอลเลคชันใหม่นะติดตาม
แล้วก็เดี๋ยวมีแล้วก็เดี๋ยวมีคอนเทนต์อะไรนะของ ezqelusia แจกุล็อกที่ไป on บนเขาเรียกว่าอะไรเป็น official
แล้วก็มี ใช่ มีเอ่อเอ่อน้องๆที่ไปถ่าย
อ่า
shooting กันที่เวียดนาม ลองดูว่าจะ global ขนาดไหน จะเท่กันขนาดไหนกับ e-sport ซีรีส์ของเราที่เป็น Pro Series นะ
โอเคครับขอบคุณครับยินดีด้วยครับ
เช่นกันค่ะ
ปิดรายการให้หน่อยครับ
โอเคครับ ก็ ขอบคุณแฟนคลับทุกคนนะครับ ที่ช่วยกันสนับสนุนจนผมได้รางวัลนี้เป็นปีที่สองเนาะก็ดีใจมากๆ ปีหน้าอยากได้อีกนะ ยังไงก็ฝากสนับสนุนกันด้วย แล้วก็เดี๋ยวปีนี้ บอกเลยว่าช่วงต้นปีเนี่ยอาจจะไม่ค่อยมีเวลาว่าง stream เท่าไหร่แต่เดี๋ยวจะขับมาขยันละช่วงกลางปี ช่วงแข่งมันแบบเครียดเยอะมีการปรับเปลี่ยนหลายอย่าง ยังไงก็ฝากติดตามฝากเชียร์กันด้วย คิดถึงแล้วก็รักทุกคนเสมอครับ ขอบคุณนะครับ